บริการเติมเกม by Viva Shop มีบัตรเติมเกมหลากหลายเกมให้ท่านเลือกทั้ง Razer Pin Gold และบัตรเติมเกมอื่นๆ ซื้อง่ายปลอดภัยแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ท่านเห็นตรงนี้เลย ใครยังไม่สุดทักหาเรา เพราะเราพร้อมจัดความสุดถึงมือคุณ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ หลังจากที่เกมอัปเดตเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ นี้ผมจะมาพาทุกคนนะครับไปลง Dungeon Illusion นะครับ โดยการทำ Main Quest และก็ Daily Quest ให้ครบในคลิปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ขั้นแรกก็ให้เราไปที่เมืองพายอน เข้าได้ตั้งแต่เลเวลร้อยขึ้นไปนะครับ แล้วก็cooldown ทุกตีสี่แล้วกันเนาะ ไม่มีบอกหน้าเว็บแต่ผม assume เอาเองว่าตีสี่ครับ ไปเราไปเจอที่พายอนครับ เมื่อมาถึงพายอนแล้วก็เดินตามผมมานี่ครับ แล้วคุย เอ็น พี ซี ตัวแรก ก็มาเจอพายอน Elder ซานุยนะครับผมคุยกับเขาครับ เราเลือกเข้าใจแล้วครับ เราก็จะได้ quest ใหม่เรียบร้อย ต่อไปก็ให้เราออกไปที่มุมขวาบนนี้นะครับ ไปคุยกับ Young Scholar ไอ้ Young Scholar ตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่หน้าทางเข้า dungeon พายอนครับ ไป เดี๋ยวไปเจอตรงนู้นเลย เราก็จะมาเจอกับ Young Scholar ครับ อยู่หน้าทางเข้า dungeon แล้วก็คุยกับเขา เลือกค่ารับงานมาแล้ว เมื่อเราสิ้นสุด dialogue คำว่าไปด้วย เราก็จะถูกส่งมาที่หน้าพายอนตรงหน้าบ้านกิวตรงนี้ครับ และก็ให้เราเข้าไปข้างในครับ มันจะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งให้เราคุยด้วยครับ นั่นก็คือ เอ็น พี ซี ตัวเทควันโดผู้หญิงตัวนี้ชื่ออ่านยากผมขอไม่อ่านแล้วกันเนาะ คุยกับ เอ็น พี ซี เทควันโดผู้หญิงครับ มันจะเป็น dialogue auto นะครับ ฟังเขาไปก่อน มันจะจบ dialogue ก็เมื่อขึ้นว่ารับ quest ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุยนานมาก และเมื่อจบ dialogue แล้วนะครับ ก็ให้คุยกับเขาใหม่อีกรอบนึง มันก็จะขึ้นว่าเรารับ quest ใหม่เรียบร้อยแล้ว ลองคุยอีกรอบหนึ่งครับ ก็จะขึ้นว่าพร้อมแล้ว เขาจะให้เราเข้าไปใน Illusion Dungeon ผายอนครับ สรุปเลยตรงนี้คุย สาม รอบ คุยรอบแรกเป็น Dialogue Auto คุยรอบ สอง เป็นการดำเนิน quest คุยเนื้อเรื่องทั่วไปปกติ ใครอยากเสพค่อยๆอ่าน ใครไม่เสพ Enter รัวๆครับ คุยรอบที่ สาม เป็นการเข้าไปใน Illusion Dungeon ผายอนครับ คุยรอบที่ สาม เสร็จก็จะมี Dialogue Auto แล้วก็จะส่งเราเข้ามาข้างในครับผม เมื่อเราเข้ามาข้างในแล้วครับ ให้เราคุยกับ Charmer Portal ครับผม มี Dialogue Auto ครับ เดี๋ยวเมื่อจบ Dialogue Auto เดี๋ยวเราจะคุยกับเขาอีกทีหนึ่งจะเข้าไปครับ เราก็จะเข้ามาใน Illusion of Moonlight เรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยนะครับก็คือ Main Quest นะ อันนี้คือ Main Quest เลย เนี่ยจบแค่นี้คือ Main Quest ครับ เรียกว่า mini Main Quest ดีกว่า เพราะเป็นการคุย Dialogue นิดๆหน่อยๆเพื่อเข้ามาทำ Daily Quest ครับ ต่อไปเป็นในส่วนของ Daily Quest แรกนะครับ ก็คือ Daily Quest จงหยุดจอมนักเวสะนะครับผมก็ให้เราคุยกับ Scholar ชางฮีนะครับผม เขาจะให้เราไปล่า Wizard of the Trust นะครับ ให้เราคุยรอบแรกเป็นการคุย dialogue ปกติ คุยรอบที่ สอง เป็นการรับ quest ฆ่า Wizard the Trust นะครับผมไปเราไปฆ่า Wizard กันครับเนี่ยครับ Wizard ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับผมผมไปวนหาอยู่ตั้งนานนะเนี่ยตายและเกิดที่ซ้ายล่างเลยนะครับผมมาตรงซ้ายล่างตรงที่ผมยืนตรงนี้เท่านั้นมันจะตายและเกิดโดยทันทีครับเมื่อเรากำจัด Wizard เสร็จให้เรากลับมาคุยกับ Scholar ชางอีครับ เราก็จะได้ Illusion Stone สอง ชิ้น เออ ตามเว็บบอกว่าให้เรากลับไปคุยกับไอ้ เอ็น พี ซี Taekwondo ผู้หญิงนั่นก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ แต่จริงๆแล้วอะครับ เราสามารถรับ quest ต่อได้เลยเนาะ เราก็รับ Daily Quest ตัวข้างๆได้เลยครับ ที่จังฮี Daily Quest ที่ สอง ก็คือ Daily Quest อย่าปานีกับภาพลวงตาครับ เขาจะให้เรากำจัด Nine-Tail ยี่สิบ ตัว และเมื่อกำจัดเสร็จก็กลับมารายงานเขานะครับ เราก็เลือกว่าเรื่องเกี่ยวกับ Angry Nine-Tail เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นการรับ quest เรียบร้อย Angry Nine-Tail ก็หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นตัวที่หายากสุด เพราะว่าคนเขามาล่ามันเพื่อที่จะเอาการ์ดครับ การ์ดมันแพง ก็ขึ้น quest มาแบบนี้ พอครบ ยี่สิบ ตัวเราก็ไปส่งกันที่ทหารตัวเมื่อกี้เนาะคุยกับ Soldier ชางฮีครับผม เราก็จะได้ Illusion Stone มา สอง ชิ้น แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี มาจำนวนหนึ่ง ทำไมถึงได้ สอง ชิ้น ถ้าตามหน้าเว็บเนี่ย ทั้งเจ้า Scholar กับเจ้า Soldier เนี่ยมันได้อย่างละ หนึ่ง ชิ้น แต่ณตอนนี้ผมอยู่ในช่วงกิจกรรมคูณ สอง มันก็เลยได้ สอง ชิ้นนะครับผม จากที่เราไปรับ quest ตี Wizard มาแล้ว ตี Nine-Tail ไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็ยังเหลืออีกหนึ่ง Daily Quest นะครับ นั่นก็คือกำจัด Resentful Soldier นะครับ เลือกรับ quest เลย โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูหน้าตามันและไปกำจัดมันให้ครบ ยี่สิบ ตัวครับ นี่นะครับ คือ Resentful Soldier นะครับ หรือ เอ เอส ตัวร่างใสๆเนาะ ก็กำจัดมันครับ โอเค เราก็ล่ามาครบแล้วครับ ยี่สิบ ตัว แล้วก็มาส่งกับ Soldier ชางฮีจ้า ก็จะได้ Illusion Stone สอง ชิ้น เดี๋ยวเราออกไปส่ง quest กับเจ้าตัวเทควันโดหญิง และเราไปสรุปอะไรกันนิดหน่อยครับผม คุยเพื่อส่ง quest ครับ เราก็จะได้ Illusion มาทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับผม อันนี้รู้สึกจะไม่คูณนะ เพราะว่าตามหน้าเว็บก็คือ ห้า ชิ้น แต่ สอง ตัวเมื่อกี้ที่เราไปทำ Daily Quest อะครับ มันคือจะได้ สอง ชิ้นนะครับผม เราก็มาสรุปกันนะครับผม หลังจากที่เราทำ mini Main Quest ไปเรียบร้อยแล้ว และก็ทำ Daily Quest ใช่ไหมครับ และครั้งต่อไปถ้าเพื่อนๆจะมาทำทุกๆวันนะครับ มันรีทุกตีสี่ใช่ปะเพื่อนๆจะมาทำทุกวัน ก็ให้มาที่เมืองพายอน และก็เดินขึ้นมาที่หน้าดันพายอน dungeon ตรงนี้ครับ และคุยกับเจ้ายังสกอล่า เขาก็จะพาเราเข้าไปตรงหน้า warp ที่เป็นประกายรุ้งๆ แล้วเราก็กดเข้าไปก็ไปฟาร์ม ไปทำ Daily Quest ได้เลยครับ อันนี้คือการที่กลับมานะ ในแต่ละวัน และก็มาสรุปกันในส่วนของ Daily Quest ครับ สาม Daily Quest Daily Quest แรก Wizard ให้เพื่อนๆไปล่ามันที่ตรงแผนที่ซ้ายล่างครับ เข้าไปเสร็จแล้วก็ไปที่ซ้ายล่าง ตัวนั้นตายแล้วเกิดเลย ตายปุ๊บเกิดปั๊บ ตายปุ๊บเกิดปั๊บครับ ส่วนที่เหลืออีกสอง Daily Quest ล่า Ninetales กับล่า เอ เอส นะครับ ก็หาได้ตาม map จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับคนครับ เพราะว่าตอนนี้คนเยอะมาก เพราะมันลงได้ตั้งแต่เลเวล หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่หาร drop rate ไม่หาร อี เอ็กซ์ พี ครับผม และก็ของที่ใช้แลกในดันนั้นนะครับ นอกจาก Illusion Stone แล้ว คุณยังต้องมีพวก Hazy Dream Fragment หรืออะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ย drop จาก monster ในนั้นทุกตัวนะครับ อย่าง Hazy Mooncake ตัวนี้ครับ ก็เมื่อเอาไปรวมกับ Illusion ยี่สิบ ก้อน แล้วใช้ Muffer บวก เก้า ก็จะได้ Muff Illusion มา หนึ่ง ตัวครับ ก็เก็บได้เลยตอนนี้นะครับ ไม่มีคนเก็บหรือเก็บน้อยมากๆ เพราะว่าเขาสนใจกันที่การ์ดครับ การ์ดไอตัวหมาคิกับการ์ด ไอ เอ เอส น่ะ มันค่อนข้างจะมีราคาผมเห็นแล้ว แต่ไอการ์ดหมาคิยังไม่เห็นนะณ Day one นะครับผม ถามว่ายากไหมไม่ยากง่ายและของดีไหมก็ของดี แต่ก็ต้องเอาไปดูประกอบกับ Illusion ต่างๆ ในอนาคตที่จะอัพเข้ามาด้วยนะครับ ว่าคุณต้องการเอาของนะ Illusion Moonlight ตรงเนี้ยไปใช้ต่อหรือร่วม combo กับอะไรนะครับ ถ้าเลเวลร้อยเนี่ยก็ไม่แน่นะ มันก็อาจจะยากก็ได้ แต่เพราะว่าตัวเราเนี่ยร้อยเจ็ดสิบกว่ากันไปแล้วนะครับ ในนั้นก็การแข่งขันสูง monster เกิดแทบไม่ทันคนยิงเลยอะ่ะ เกิดแป๊บเดียวตาย เกิดแป๊บเดียวตาย ไอตัวที่การ์ด peak ๆนะ แต่ไอตัวอื่นก็ธรรมดาเฉยๆนะครับผม ก็คิดว่าคงครบถ้วนกระบวนความเนาะวันนี้ครบทุกอย่างเลยตั้งแต่พาทำ mini main quest จนถึง Daily Quest นะครับ ส่วนเรื่องแลกของเนี่ยก็ตามดังที่ผมขึ้นรูปไปให้แล้วกันว่าคุณจะเอาอะไรมาแลกและใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ลองศึกษาดูหรือเข้าเว็บ จี จี ที ก็ได้ ก็มีข้อมูลบอกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe หล่ำลงคลิปใหม่และ stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการมาล่าการ์ดไอตัวหมาคิหรือการ์ดอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาล่ากับเขาด้วย จะเอาไปให้บิชอปใส่นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกัน